ข่าวดี ธี่หยด สาม ทะลุหลัก สี่ร้อย ล้านบาท โอ้โห นี่มันปรากฏการณ์อะไรกัน หนังผีไทยเรื่องนี้ทำเอาแฟนๆ ทั่วประเทศและต่างประเทศคลั่งไคล้กันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย จูเนียร์ กาจบัณฑิตหนึ่งในนักแสดงนำของเรื่องถึงกับออกอาการดีใจสุดๆ พร้อมเปิดใจถึงความสำเร็จครั้งนี้และยังเม้ามอยถึงเบื้องหลังความฟิตของหุ่นที่เรียกได้ว่าแซ่บ แต่เดี๋ยวก่อนเรื่องราวไม่ได้มีแค่นั้น จูเนียร์ยังได้เล่าถึงกระแสตอบรับจากแฟนๆ ในต่างประเทศที่เรียกว่าเกินคาด ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือประเทศอื่นๆ ที่ต่างก็ต้อนรับทีมงานอย่างอบอุ่นจนทำเอาเจ้าตัวถึงกับปลื้มปริ่มสุดๆ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจจะพลาด จูเนียร์แอบแซวถึงเรื่องหุ่นของเพื่อนร่วมงานอย่างณเดชน์และแก๊ปที่เรียกได้ว่ากินขาด งานนี้ทำเอาหนุ่มจูเนียร์ถึงกับต้องฟิตหุ่นอย่างหนักเพื่อให้สมบทบาทในธี่หยด สาม เลยทีเดียว เรื่องรายได้ทะลุเป้าขนาดนี้เป็นเพราะอะไร หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเพราะกล้ามแน่นๆของนักแสดงหรือเปล่านะ จูเนียร์ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ เพราะผู้จัดการส่วนตัวของเขาก็ขยันปล่อยภาพเรียกน้ำย่อยซะด้วย แต่ถึงกระนั้นจูเนียร์ก็ยอมรับว่าหุ่นของณเดชน์และแก๊ปนั้นสุดยอดจริงๆ คำถามที่น่าสนใจ แล้วถ้าต้องถอดเสื้อโชว์บ้าง จะเขินไหมนะ จูเนียร์ถึงกับตอบว่าเขินสิครับ ตอนนี้มีพุงแล้วด้วยไง แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือการที่จูเนียร์ได้รับโอกาสจากผู้กำกับชื่อดังอย่างพี่พจน์ อานนท์ให้ไปร่วมงานในภาพยนตร์เรื่องใหม่ ซึ่งถือเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญ จูเนียร์บอกว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะได้รับคำแนะนำจากเพื่อนๆที่เคยร่วมงานกับพี่พจน์ว่ามัน พี่พจน์ทำงานยังไง จูเนียร์บอกว่าไม่ต้องมีบท brief กันหน้างานเลย โอ้โห นี่มันวิธีการทำงานแบบใหม่ที่น่าสนใจจริงๆ แล้วถ้าต้องแต่งตัวจัดเต็มจะเขินไหม จูเนียร์บอกว่าไม่เขิน ชอบด้วยซ้ำ เพราะมันทำให้เขาได้หลุดจากความเป็นตัวเองและได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ท้ายที่สุดคุณคิดว่าอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของธี่หยด สาม เป็นเพราะเนื้อเรื่องที่น่าติดตาม ฝีมือนักแสดง หรือเพราะหุ่นแซ่บๆของหนุ่มๆกันนะ มาแสดงความคิดเห็นกันหน่อย